สวัสดีจ้า เจอกันเลยจ้าเด้อ กับยายณีเคหะ ชาแนลจ้า มื้อนี้สิพามากินก้อยจ้า อยากจ้า สับเองเฮ็ดเองเด้อจ้า มื้อนี้นะจ้า มีใส่ใบมะกรูดนำเด้อจ้าเด้อ ยายณีจ้า มีพริกล้อมรอบจ้า ก้อยเนื้อจ้า นี่จ้า ก้อยดิบเฮ็ดเองเลยจ้า ได้ไปเจอโตหนอนจ้า เนี่ยจ้า น่ากินบ่จ้า รสบ้านนี้ วันนี้อาหารอีสานมาร้อยเอ็ดมานี่จ้ะ ผักเป็นสวนเลยจ้า มากินนำกันนะจ้าเด้อ จังใดกะสิกินกะ ข้าวเหนียวกองเบ้อเร่อเลยจ้ะ จะกินกะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ยายณีเคหะ ชาแนลด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจจ้า มา ตรงเลยจ้ะ มากินนำกันด้วยจ้าเด้อ โอ้ยแม่ เฮ็ดเองจ้า เนื้อสดสด มื้อเช้าไปเจอเนื้อตลาดเคหะจ้ะ เอ้า ตรงเลยจ้ะ พริก วาซาบิ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองมาแล้วจ้ะเด้อ กระเทียม ผักเป็นสวนเลย อันนี้เลย เนี่ย นั่งสับเองเลยจ้ะ เดี๋ยวกันเด้อ ก็ฝีมือยายนี ขมลืมตาย <laughs> มาจ้ะ ตรงเลยจ้ะ วาซาบิ ผักกาดสด จ้ะเด้อ ก้อยเหนียว จ้ะ ตรงแล้วจ้ะ เทียมโทน เหนียว ขาวขาวซื้อมา ครับ ก็น้อย ดักแด้ ครับ เด้อ มากินกันนี่เด้อ ก้อยเหนียว ใส่ใบมะกรูดหั่นลงไป หอมแดงซอย ต้นหอมผักชี ดีขมๆ ตรงแล้วจ้ะ ผักหลายๆ ผักเป็นสวนเลย เผ็ดพริกขั่วเอง มาจ้ะเด้อหอมข้าวคั่วแซ่บจ้ะ แซ่บมาก ฟินมาก ข้าวเหนียวไหมเรื่องเหนียวข้าวเหนียว หนึ่งข้าวอ้อยด้วย ตรงแล้วจ้ะ ผักหลายๆ เผ็ด เฮ็ดเองแซ่บเอง อาหารบ้านๆเด้อ มากินกันดีๆเด้อจ้ะเด้อ ตรงจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวขาว พริกขั่วกระเพ็ดเจอลูกโดดกระเพ็ด มาจ้ะตรงแล้วจ้ะ ตับบิ ตับตด ห่อก้อย เข้ากันดีดี แซ่บ ของยายนีตรงไว้จ้ะ กินกันนะจ๊ะเด้อ คิดหยังบ่ออก เมนูเนี่ย ก้อยเหนียว สูตรยายนีใส่ใบมะกรูดนำเด้อ ดักแด้ ตรงไว้จ้ะ จับ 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 น่ากินไหมจ๊ะ กินกันเด้อ ผักเต็มเลย ใส่ผัก ผักกาดตด ใบโหระพา ชีล้อม ตรงนี้จ้ะ นี่จ้ะ อร่อย มีแค่เผ็ด แซ่บ ดักแด้ แม่ค้าร้อยเอ็ดมามื้อเสาร์วันเสาร์มาทุกวันเสาร์ เลือกกินอาหารอีสาน มาจะเด้อ ก้อยเหนียวจ้ะ ใส่ใบมะกรูดใส่หอมแดงซอยเข้าไป แซ่บกันเด้อตรงจ้ะ เทียมโทน ขอโทษขออภัยเด้อให้บ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อ นี่นานๆกินที่เด้อจ้ะ บ่กินบ่อยจ้ะ ของมักขอกินนะเด้อ ตรงแล้วจ้ะ วาซาบิ อ๋อ เผ็ด พริกคั่วเองหอมเผ็ดจ้ะ ให้บ่กินดิบขอโทษขออภัยจ้ะเด้อ ถ้าไผมักคลิปนี้ยายนีกินก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อเหนียวจ้ะ เนี่ยใส่ใบบักกูดใส่เนี่ย สูตรยายนีเฮ็ดเองเลยจ้ะเด้อ ก้อยขม ขมลืมตายเลยจ้ะ เป็นผักเครื่องเคียงสารพัดผักเลยจ้ะ เนี่ย ตัวนอนนำเด้อจ้ะเด้อ ข้าวเหนียวหนึ่งกล่อง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายณีเคหะ ยูทูบน้องใหม่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายณีเฮ็ดคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อๆ ไปเด้อจ้า ถ้ามีหยังให้ติชมหยังก็คอมเมนต์อยู่นี่ด้านล่างเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สุดยอด